สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเลี่ยมพ่อหุ่นพยนต์นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ช่างเลี่ยมมือใหม่ได้นะครับ องค์นี้เป็นพ่อหุ่นพยนต์นะครับ แบบสี่กรนะครับ ด้านหลังนะครับท่านเจ้าของนะครับ ทำพระขันเงินติดด้านหลังไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิดบล็อกตัวผู้นะครับ อันนี้ก็ผมเปิดบล็อกตัวผู้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นทรงเรียบๆง่ายๆนะครับ จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ อ่าคล้ายๆเป็นทรงจั่วขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นโค้งนะครับ แล้วก็ทำบล็อกตัวเมียเหมือนเดิมนะครับ โดยให้ได้ช่องไฟด้านในหนึ่งมิลนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ฝาหนึ่งมิลนะครับ เป็นตัวกดฝานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกนกลางนะครับ วาดมาจากบล็อกตัวเมียนะครับ ด้านในก็เหลือพื้นที่นะครับ ผมก็ วาดเป็นลายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆลายกระหนกนะครับ เป็นการฉลุลาย ด้านในนะครับ ก็อาจจะได้ดูไม่เรียบง่ายจนเกินไปนะครับ มีพื้นที่เยอะเราก็สามารถ ฝึกแต่งเป็นลายกระหนกก็ได้นะครับตะไบที่ใช้ก็จะเป็นตัวกลมนะครับ กับตัว ตัวแบนนะครับ ใช้แค่สองตัวเราก็จะแทงเป็นลายกระหนก อ่าง่ายๆได้แบบนี้เลยนะครับผม ในการทำคลิปแทงลายผมได้แนะนำลงไว้ในช่องแล้วนะครับ เพื่อนๆตามไปชมได้นะครับผม โอเคครับ หลังจากแต่งลายเสร็จนะครับ แทงลายเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาเก็บด้วยกระดาษทรายนะครับ อันนี้เป็นกระดาษทรายเบอร์สองร้อยยี่สิบนะครับ เพราะว่าเบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ค่อนข้างละเอียดนะครับ เวลาเราไปชักใส่นะครับ จะทำให้ชิ้นงานของเรา เงาและงามนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าแกนเสร็จแล้วนะครับ ด้านบนจะเห็นได้ว่าผมมีพื้นที่นะครับ จับ ตรงกรนะครับของพระหุ่นนะครับ ด้านหลังนะครับ ใช้นะครับเหน็บ พระขันนะครับ ไว้กับแกนนะครับ ก็ล็อกง่ายนะครับ โอเคครับ ก็ไปกดฝาเดินน้ำยาปกตินะครับ โดยการใช้ใบมีดสองใบเหมือนเดิมนะครับ น้ำยาก็จะใช้อ่า อันนี้เป็นยี่ห้อ เอ อี ซี นะครับ ก็จะทำการเติมเสร็จแล้วก็ ค่อยไล่หนีบกิบนะครับผม ก็เป็นสไตล์การเดินน้ำยาแบบที่ผม เดินแบบประจำนะครับ เป็นสองใบมีดนะครับ เหล็กเข็มที่ใช้นะครับ จะเป็นเบอร์สิบแปดนะครับ ก็จะเป็นเข็มที่ใหญ่ แล้วก็แข็งแรงนะครับ ไม่ตันง่ายนะครับ เวลา ตอนจบด้านบนผมก็ใช้งัดได้ด้วยนะครับ ใช้งัดซ่อมได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีฟองมีอากาศนะครับ องค์นี้นะครับ ผมจะติดเป็นซุ้มเงินด้วยนะครับ ก็ไปซื้อซุ้มเงินนะครับ อันนี้เป็นซุ้มเงินแท้นะครับ แล้วก็เอา อ่าพระของเราไปด้วยนะครับ ก็ไปเทียบดูที่ร้านนะครับ ว่าอยากได้ซุ้มเงินลักษณะไหนนะครับ จากนั้นก็เอาซุ้มเงินมาทาบไว้นะครับ ขอบข้างที่ผมเหลือไว้นะครับ เหลือไว้เผื่อแต่งซุ้มเงินด้วยนะครับ อ่า ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สนใจขึ้นงานติดซุ้มเงินแบบนี้ต้องเผื่อขอบข้างไว้นะครับ แล้วก็ใช้ปากกาเมจิกล่างไว้ก่อนนะครับ หลังจากล่างแบบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษกาวหนังไก่แปะด้านหลังนะครับ แปะไว้เพื่อเราจะได้เลื่อยลื่นและเลื่อยง่ายนะครับ ถ้าเราไม่แปะไว้นะครับ จะเลื่อยไม่ค่อยไปนะครับ ถ้าไม่มีกระดาษกาวก็ใช้เทียนหยดด้านหลังก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็เป็นการเลื่อยนะครับ เป็นเลื่อยก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นงานเลื่อยๆนะครับ เลื่อยก่อนแล้วค่อยไปแต่งเจียก็ได้นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการแทงหูบัวบานนะครับ แต่ว่าไม่ได้เหลานะครับ เพราะว่าสีของแผ่นอะคริลิกอันนี้นะครับ เป็นสีมุกทองนะครับ สีมุกทองจะหายไปนะครับ ก็เลยไม่ได้เหลานะครับ หลังจากนั้นก็นำแผ่นอ่าเงินของเรามาวาง ดูอีกทีนะครับ เช็คความ balance อีกทีนะครับ จากนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ติดกาวนะครับ ก่อนติดกาวนะครับ เราก็จะมาเก็บขอบข้างก่อนนะครับ ด้วยกระดาษทราย อันนี้จะเป็นเบอร์ อ่าละเอียดนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับก็ มาเก็บ ด้วยกระดาษทรายอีกทีนะครับ จะใช้เป็น กระดาษทรายยูรีเทนนะครับ กระดาษทรายสบู่นะครับ เบอร์สองร้อยยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ ขัดตามซอกตามมุมนะครับ ก่อนที่จะไปปัดเงา อ่าหลังจากปัดเงาเสร็จแล้วนะครับ ดูเช็คงานให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนที่จะไปติดแผ่นเงินเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นกาวอีพ็อกซี่นะครับ แบบใสนะครับ จะเป็นหลอด อ่าชุดหนึ่งจะมีสองหลอดนะครับ A กับ B นะครับ แต้มที่ชิ้นงานแล้วก็มาแปะได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เพิ่มมูลค่าให้กับงานเลี่ยมของเราได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ